สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องภายในและต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับสู่บ้านสองแม่ลูกบ้านนาคือเก่าเด้อค่ะพบกับน้องปลื้มเนาะมื้อนี้น้องปลื้มก็จะมาเฮ็ดกินเนาะกับน้องๆเนาะก็คือเมนูของเราก็จะเป็นตีนไก่เนาะพี่น้องหลังจากที่เราเฮ็ดเวียกแล้วเนาะเราก็ได้ไปตลาดตะลีกันมาแล้วเนาะก็ได้แบ่งปันหน้าที่กันไปน้องๆกับเอื้อยเพิ่นก็ไปล้างถ้วยล้างชามเนาะพี่น้องก่อนแล้วน้องปลื้มก็สิได้มาตัดตีนไก่ท่าซุเพิ่นเนาะตีนไก่เราได้มาก็บ่หลายเนาะแต่ว่าเราจะเฮ็ดเป็นสองเมนูเนาะมื้อนี้น่ะเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งนำกันเลยเด้อว่าสิแม่นเมนูอิหยังเนาะมื้อนี้ซึ่งเราก็ซื้อมาอยู่ในตลาดใกล้ๆนี่แหละเนาะพี่น้องอยู่ตลาดอ่าหลักแปดเนาะของสะหวันนะเขตนี่เองเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าก็จึงสิพาไปเลาะเบิ่งตลาดเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ก็จะเป็นเรือนครัวของพวกเราเองเนาะพี่น้องก็อยากรุงรังอยู่หน่อยหนึ่งเนาะก็ขอโทษขออภัยในภาพลักษณ์ที่บ่สวยงามเนาะเพราะว่าอ่าอยู่ในเรือนครัวจะเป็นอ่าอันนี้เลยเนาะจะอยู่ในห้องเลยเพราะว่าเพิ่นบ่มีครัวให้อยู่ทางนอกเนาะพี่น้องเราก็เลยต้องได้เฮ็ดกินอยู่ในห้องเลยเนาะก็สิเห็นหลายอย่างเพราะว่าห้องมันก็หอมแหน่เนาะก็บ่กว้างปานใดเนาะพี่น้องน้องปลื้มก็ตัดตีนไก่ไปท่าไปเนาะสภาพเฮ็ดเวียกก็เมื่อยอยู่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่สวยปานใดเด้มื้อนี้นั้นตัดไปตัดมาแล้วเนาะน้องปลื้มก็จักหน่อยก็สิได้แวบไปอีกแล้วเพิ่นมาส่งน้ำเนาะพี่น้องตัดเล็บมันออกได้ทั่วแต่บางคนก็กินบ่คือกันเนาะเพราะว่าเรากินแล้วเราสิตัดเล็บออกเนาะพี่น้องนี่เราก็สิมาเอาลงหม้อเนาะถัดไปน้องๆเรามาแล้วก็เป็น
ว้าว <laughs> ลงเลย
น้องสาวเนาะอันนี้พี่น้องน้องสาวปีหนึ่งเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำตัวก่อนพี่น้อง
นี่ก็คือขั้นตอนเราจะต้ม
เชฟประจำห้องเราเลยเด้อพี่น้องอันนี้เชฟคนสวย
ผู้สาวงาม นี่ก็คือน้องของเราเองเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันได้มาครบทีมเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่ได้เข้านำเราบ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นชื่อหยังเนาะพี่น้อง เอา
ชื่อทิพย์
มาแต่ไส
คำม่วน
ว้าว ผู้สาวคำม่วนงามงามเด้อพี่น้อง ยังเหลืออีกผู้หนึ่งเพิ่นยังบ่ทันได้มา เพิ่นเป็นเชฟประจำห้องเลยเนาะ
อ่า
แซ่บคัก
นี่ก็คือตีนไก่ที่เราต้มแล้วเนาะพี่น้องเราก็ต้มแบบเปื่อยๆเลยเนาะอุบ่เมนูนี้เราสิเฮ็ดหยังพี่น้องเราจะแบ่งเป็นอยู่สองเมนูกันแต่ว่ามักเปื่อยๆเนาะก็เลยต้องต้มเปื่อยๆแบบว่ามันจึงกินง่ายเนาะพี่น้องถ้ามันบ่เปื่อยเราต้มคราวเดียวน่ะมันก็ส่ำสิแห้งเนาะคะดุกคะดุยเข้าไปเนาะพี่น้องอันนี้ก็ต้มสุกแล้วให้น้องเพิ่นเสิร์ฟขึ้นมาเนาะให้มันเย็นก่อนนี่ก็คือหมากชมพู่เนาะพี่น้องเอิ้นคือกันอยู่บ่หมากชมพู่เนาะส่วน
แซ่บหลายเอ้ยแรงไม่ได้นอน
ผู้สาวไทแขกเพิ่นมักพี่น้อง
มีผู้กินอ่างพร้อมพี่น้อง <laughs> เป็นได้เฮ้ยรสชาติ
แซ่บแซ่บเนาะ
อันนี้คือสิแม่นหลายๆคนก็สิจื้ออยู่เนาะอันนี้เนาะ หากมี เอฟ ซี ใหม่อยู่ได้เฮ้ยแนะนำตัวใหม่เด้อ
สวัสดีค่ะ สบายดีพี่พี่น้องพี่โพชาวเน็ตทุกผู้ทุกคนนะคะ สบายดี
ซื้อหยังเนาะ
ชื่อชื่อมิมี่นะคะ มาจากเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนค่ะ
น้าผู้สาวคำม่วนคือกันเด้อ
แซ่บ มาแม่มาลวก
เอ้ย เราหาลวกหมี่เนาะพี่น้องมาตำเครื่องไว้ก่อน เซฟนะคะตำ เป็นตาแซ่บเนาะเชื่อได้แต่โขกข้างนอกซื่อ เดี๋ยวเราก็สิลวกมาใส่เนาะพี่น้อง อืมไปนึงไปนึง
ต่อมาน้องปลื้มก็สิมาลวกผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราจะทำส้มตำเนาะคือว่าตำตีนไก่เนาะพี่น้องเป็นเมนูที่ยอดฮิตยอดมักของพวกเราเลยเนาะแต่ก็โดนๆดอกพี่น้องจึงได้มีโอกาสกินเนาะ <laughs> ก็บ่ได้กินตลอดได้เมนูตำตีนไก่ก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็ ค่อนข้างแพงนะอยู่แถวนี้นะพี่น้อง ก็กินหลายมันก็บ่ดีเนาะ เอาไปสิลวกผักก่อนเนาะก็เพราะว่าสิใส่เส้นหมี่ไปนำเนาะพี่น้อง น้องปลื้มก็ได้ซอยหมู่ซอยคู่ได้บ่แม่นว่าสิขี้คร้านอยู่ผู้เดียวเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> หยอกๆเนาะ เดี๋ยวเราก็ถ้ามันเปื่อยก่อนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อากาศก็ร้อนๆ คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง อบอ้าว นี่ก็สิเป็นปลาหมึกของเราเนาะพี่น้องตอนทำอิฐน่ะน้องปลื้มบ่ได้ซอยเนาะเราซื้อมาใส่ประกอบปลาแก๊บเข้ากัน ก็คือต้มใส่กันไปเลยเนาะ เราบ่ต้องท่าอันแล้วเราจะใส่เส้นลงไปเนาะพี่น้อง แบบกินแบบอ่าขอจุกๆจักมื้อหนึ่งเพิ่นว่าน้องๆเพิ่นบอกมาเนาะพี่น้องเรากินกันอยู่ก็มีอยู่สี่คนห้าคนเนาะพี่น้อง ที่อยู่นำกันเนาะแต่เพิ่นบ่ เข้ากล้องนำเนาะบ่เป็นหยัง <laughs> แล้วเราก็ใส่เส้นหมี่ลงไปเนาะพี่น้องเพื่อบ่ซักซ้าเสียเวลา บางคนเพิ่นก็สิตำใส่หมากหุ่งตำใส่ข้าวปุ้นเนาะก็แซ่บคือกันแซ่บไปคนละแบบ เส้นเราลวกก็ได้ใช้หม้อไฟฟ้าแหล้วพี่น้องเอ้ยลักใช้ได้หม้อไฟฟ้า บ่ได้ใช้เตาเด้มันบ่มีบ่อนอันนั้นเนาะสิว่าจะใช้ได้หั้นนะพี่น้อง น้องปลื้มก็สิท่ามันสุกก่อน ได้มาบัดนี้เนาะพี่น้องป๊าดเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง น้องเพิ่นเพิ่นก็ตำเครื่องเคียงอิหยังเครื่องคลุกโคลนๆๆเข้ากันให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็สิมา เอาราดใส่เลยเนาะบ่ได้เอาลงครกเพราะว่า อ่าครกเรามันน้อยมันบ่พอพื้นที่เนาะเผื่อผักเผื่อหญ้าอิหยังสำหรับปีฮุบผึกลงไปเนาะพี่น้อง หลายอย่างแต่ว่าสีสันเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้อง ผู้นั่งเบิ่งนี่ก็น้ำลายแตกกวากๆแล้ว แบบว่าอื้อสมอยากมาดนเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราก็ มาเสิร์ฟอันนี้ไปใส่พี่น้องให้มันทันใจเลยเนาะ
เอาไปลง
ได้เวลาเสิร์ฟแล้ว
เสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเนาะพี่น้อง ลวกตอนทำอิฐนี่คือว่าบ่หลายเด้แบบมาลวกเบิ่งนี่แบบโอ้โหเต็มจาน ส่ำสิกินแล้วบัดนี้ แล้วสิมีสองเมนูเด้อพี่น้องเด้อเบิ่นเมนูหนึ่งได้แล้วตำตีนไก่เนาะแล้วก็อีกต่อไปเราสิเฮ็ดเมนูหยังก็ท่าเบิ่งไปนำกันอีกเด้
นี่ถูกๆกันแล้วแรง ไม่มีนะ นอนปีหลังสกันเดอร์แรงเด้อ
อ
ได้หมี่กินหมี่
อันนี้ก็เป็นอาหารประจำของเด็กหอคือซุมเฮาเลย อาหารเสร็จนะพี่น้องอาหารประจำเด้อ ฮุบกันในเด้อมื้อแลง
อันนั้นก็เซฟ อันนั้นกำลังตำท่า
มือ
เอาหมี่ไปใส่
อ่าผู้ช่วยครัวเนาะทางเนี้ย ทำแบบนี้นะ เดี๋ยวสิแซ่ แซ่ให้ และแล้วก็ได้เวลาคนเลคนเลเข้ากันแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ใส่เส้นลงไป เส้นมาม่าเส้นอ่ามีไว้ๆเนาะอาหารประจำของหอคือกันเด็กเส้นได้คู่มื้อนี้พี่น้องกันผู้ใดมาเรียนอยู่นี่เนี่ยคันคำ พลาดคำว่าเส้นนี่บ่แม่นแล้วเนาะสไลด์เด็กหอนี่บ่เคยพลาดกับคำว่าเส้น อืม เบิ่งแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาแห่นตีนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ทรงแซ่บคักเด้อพี่น้องปลาแดกนะแซ่บๆเลยตำแบบลาวๆเนาะอันนี้ค่ะโอ้ยเสื้อตำอยู่บ่เด้เนาะสงสัยเพิ่นสิเอิ้นว่าคาโลนคาโลนโคเลโคเลเข้าไปเลยเนาะพี่น้อง พอตำแล้วใส่สากเนาะอันนี้ใส่จองแม่นโคเลโคเล เฮาก็สิคนให้มันเข้ากันแล้วก็จั่งซีมบัดเดียวเลยเนาะพี่น้องเต็มหม้อเนาะอุ้ย น้ำลายแตกแล้ว นี่พี่น้องมาเด้อสิได้ซิมแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นซิมให้เบิ่งเนาะแซ่บจุกขนาดเลย อืม ตอนเน้นๆเลยเนาะตีนไก่ก็พอได้หยำ อ้าว เป็นไดเป็นได
แซ่บแซ่บ
ตำเองแซ่บเอง
มาเด้อมากินด้วยกัน แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
มาเด้อพี่น้องเด้ อ ตำหมี่แซ่บๆฝีมือสาวคำม่วนเด้อ
เดี๋ยว กูถ่ายกับกูนะ อืม
อุ๊ยจัดเสิร์ฟได้เนาะบัดนี้เนาะว้าว อืม
หลุยปุหลุย อุ้ย
ป๊าดโถเต็มจานพี่น้อง
เต็มคาราเบลพี่น้อง
จัดไปจุกๆใส่ในมะกะถินตามไปเนาะอ้าว
ก็ตกใจมือ
ของโปรดบ้านเฮา คนนะ มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวเฮาก็สิไปเฮ็ดเมนูต่อไปนะพี่น้องบัดนี้นะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันต้มแซ่บ น้องปื้มก็บ่เคยเฮ็ดคือกันแต่สิเบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อนสิจื่อสูตรไว้ ไป ตำหุงให้คักเนาะ
เคยเห็นอยู่แต่ อ่า นี่ก็จะมาเฮ็ดต้มแซ่บนะคะ ตามสไตล์เด็กหอ มีอหย่างก็ใส่ไป
สมปีอุปผึกใส่ลงไป แต่มันก็แซ่บเองเนาะ
ใส่ มีหยังก็ฮุบลงแนวมันกินได้
ยังก็บ่ให้เรือได้
ลงด้วยนะ ลงทุกอย่างยกเว้นผมนะคะ
เส้นนี่บ่ให้ลงนะเนาะเส้น <laughs> เอาปรุงน้ำมันโพดแล้วก็สิเอาตีนไก่
ซิมเบิ่งเฮ้ยน้ำมันเป็นอะไรเฮ้ย เอาลงเลยปะน้ำก้อนมันเปื่อยเบิดแล้วก็บ่จัก
กำลังตำอยู่โผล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 ่
อันนี้ตำเครื่องใส่ อุ้ย
<laughs> เขินเขินพี่น้องเอ้ย
เขินกล้อง อันนี้ผู้ช่วย
เอาบ่
เราจะทำแซ่บๆเลยเนาะ
แม่ครัวประจำห้อง ลงบนรถ อ่า ต้มแซ่บกินกับตำหมี่นะคะ ตำตีน อุ้ยแต่แซ่บแต่แซ่บ
แซ่บอยู่เนาะ
หนัก
อันนี้ผักอันนี้เอาลง เย็นเห็ดกันเลย ปาด
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะปรุงสูตรเนาะ
เอาบ่
พอแล้วพอแล้ว
น้องปื้มไม่เคยทำ
อันนี้เนาะน้องปลื้มก็สิได้มาเฮ็ดต้มแซ่บเนาะน้องปลื้มก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะแต่เห็นน้องๆเพิ่นเว้าว่าต้มแซ่บพี่น้องก็อยากรู้อยู่ว่ามันเป็นแนวใดอันต้มแซ่บเนาะน้องบ้านน้องปลื้มน้องปลื้มบ่เคยเฮ็ด น้องปลื้มก็เลยว่าเบิ่งสิลองเฮ็ดเองลองเบิ่งดูมันสิเป็นแนวใดก็เพิ่นบอกนำเนาะพี่น้องเนาะเป็นเอื้อยสิได้ยังเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งว่าหน้าตาต้มแซ่บของน้องปลื้มน่ะมันสิแซ่บอีหลีอยู่บ่พี่น้อง เราตำพริกมะเผ็ดลงไปแล้วเนาะพี่น้องเราก็สิเอาลงหม้อเลยให้มันได้รสชาติแบบ ซูซ่าเนาะพี่น้องเนาะเวลาเราเอาตีนไก่ลงไปมันก็จะบ่คาวเนาะพี่น้องเราก็มีสิมีผักใส่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็แยกตีนไก่ไว้ต่างหากส่วนตีนไก่ที่เราจะต้มแซ่บนี่เราก็จะบ่ได้ตัดเป็นตอนครึ่งเนาะเพราะว่า อยากเห็นเป็นตอนเป็นตีนเลยพี่น้องมันจึงแซ่บคักหั้นนะ แล้วเราก็ใส่ตีนไก่ของเราไปเนาะในขณะที่หม้อเรามันฟดเรียบร้อยได้ที่ได้เนื้อได้หนังแล้วเราปรุงครบรสทุกอย่างแล้วเราก็ใส่ลงไปแล้วจึงซีมอีกขั้นต่อไปเนาะพี่น้อง แล้วเราก็ปิดไว้คราวหนึ่งให้มันฟดแบบน้ำซึมซับเข้าไปในไก่แล้วเราก็จึงค่อย ซีมอีกเนาะพี่น้องแล้วเราก็จะมาเมี้ยนเครื่องของเครื่องปรุงเราไว้ก่อน
อันนี้ก็ไว้บ่อนไว้ประจำเฮาเนาะอยากมายุ่งมายังเพราะว่า
แบบว่าเฮ็ดแล้วรู้สึกว่าแซ่บเลยหั้นนะพี่น้อง
เฮ็ดกินก็เลยยังบ่ทันเมียนกินแล้วก็จึงพากันมาเมียนนะคะ
เก็บกวาดเนาะรุงรังหน่อยหนึ่งก็ขอโทษเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราก็จัดแจงไปเรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็มาเปิดเบิ่งตีนไก่ของเราเด้อพี่น้องเด้อ พดบอกๆๆๆๆแล้วโอ้ย หน้าตาเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดสิเป็นตากินอยู่บ่เด้อันนี้เนาะเพิ่นสิกินได้อยู่บ่น้อบัดนี้ แล้วเราก็มีผักใส่เนาะพี่น้อง ผักของเราก็จะได้อยู่ผักสะระแหน่เนาะกับโหระพา ผักเสริมแหละเนาะทางบ้านน้องปลื้มก็จะเอิ้นว่าผักเสริม สะระแหน่เนาะทางฝั่งพี่น้องถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น mint นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไป อู้ยกลิ่นหอมห่วยๆเลยเด้อพี่น้องตอนนี้นะกะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็หน้าตาก็โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ต้มแซ่บว่าซั่นคันน้องปลื้มเอิ้นก็สิแม่นต้มตีนไก่หั้นแหละ แต่ว่าใส่ชื่อให้มันแซ่บก็เลยเอิ้นต้มแซ่บ <laughs> แซ่บคักขนาดแล้วบัดนี้เดี๋ยวก็สิซีมให้เบิ่งก่อนเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินเนาะ <laughs> อุ้ย เบิ่งหน้าตาแบบนี้แล้วแซ่บแน่นอนพี่น้องคันน้องปลื้มเฮ็ดหน้าตาแบบซี้นะ คันว่าบ่แซ่บจั่งใดเนาะก็ตัวเองเฮ็ดเองก็ต้องแซ่บเป็นธรรมดา นี่แหละเนาะพี่น้องลองไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อต้มแซ่บน่ะเป็นแนวนี้แล้ว แต่ว่าต้มแซ่บนี่แม่นต้มแซ่บฉบับเด็กหอนะคะ <laughs> เว้าไทยไปอยู่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แล้วเราก็จะมาเสิร์ฟเนาะพี่น้องน้องๆเพิ่นหิวข้าวเบิดแล้ว ปกติก็บ่ได้กินข้าวค่ำเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดสองอย่างเนาะอัดคลิปพร้อมบ่ได้ลงคลิปแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยก็อย่าเพิ่งลืมกันเด้อน้องปลื้มก็ได้เวลาว่างๆก็จะได้มาถ่ายบรรยากาศเนาะให้เบิ่งนำกัน พี่น้องเราก็จัดเสิร์ฟเนาะพี่น้องแล้วเราก็สิมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้ออาหารสองอย่างเลยแต่แบบจุกๆหน่อยหนึ่งเนาะมื้อนี้บำรุงเด็กหอนะพี่น้องก็สิมากินสู่พี่น้องเบิ่งเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันก่อน ว่ามันสิแซ่บแท้บ่อันนี้ตำเราก็ปะไว้โดนเติบแต่ก็ยังโอเคคือเก่าเนาะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวบ้านเราเนาะฝั่งลาวกินข้าวเหนียวถือว่าแซ่บหลายโอ้ยคุยแจ่วปลาแดกนี่แฮ่งแซ่บเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวเหนียวนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องปลื้มสิซดสลดๆให้เบิ่งเด้อบัดนี้นะอืมเบิ่งหน้านี่แซ่บคักเฮ็ดพึ่งพึ่งพึ่งวึ่งพึ่งวิ่งมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
จิ้มจิ้ม
มามาพี่น้องสดร้อนๆมีแฮงมีแฮงจังซี่ <laughs> แซ่บคักแซ่บเวอร์เลยสิบอกก็จะเห็นตีนโซอยู่พี่น้องเอ้ย
ดังแล้วพอแห้งแล้วมื้อนี้
ฮะอาซิมตอนปลาหมึกกันไปสิให้ผู้ถือกล้องเพิ่นมากี้ขาวแล้วพี่น้องเอ้ย
ชิมตีได้พี่น้องเบิ่งดูจักตี
ต้มแซ่บแห่นต้มแซ่บให้พี่น้องเบิ่งเฮ้ย
ปลาโถตีนตุ้ย
ต้มเปื่อยๆเนาะกินจึงแซ่บ
ค่ะ ก็สิมาแห้นต้มแซ่บให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง คือสิแซ่บคักเนาะติดตุ้ยนี่ ที่ใดก็ขออนุญาตใช้มือเนาะพี่น้องเนาะ ทางเราก็บ่ใช้มือนี่บ่แซ่บได๋ <laughs> ตีนไก่มันก็จะร้อนๆเลยเนาะพี่น้อง เราก็ปรุงลงมาใหม่ๆตักใส่ถ้วยมาเนาะ ป๊าด อื้อ แบบมันๆเด้อรวยๆมันเข้าแบบว่าต้มโดนแล้วมันก็เนื้อหนังมันก็เปื่อยเนาะ ความมันมันก็จะออกมาเด้พี่น้อง มันก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมเนาะ เหนียวหนึบนิดนึงเนาะ ปึ้มก็สิแบบโอ้ยแหนโซเลยเด้อบัดนี้เด้อขออนุญาตเนาะ ในความบ่สุภาพ
แซ่บค่ะ ต้องต้มโดนเลย อืม มามาพี่น้องมาเบิดทุกคนทุกคนเด้อ เดี๋ยวเราก็สิให้เอฟอะนะ <laughs> ผู้ถือกล้องเราเพิ่นกินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง
เป็นน้ำลายเหี่ยน้ำแล้ว
อืม แล้วแล้วก็
จากนี้เราก็สิขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อเบิดสุผู้สุคน ทางฝ่ายเพิ่นถือกล้องเพิ่นก็อยากกินข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวน้องปลื้มก็ สิขอลาคลิปกันเด้อพี่น้อง จะได้ก็ฝากคือเก่าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ